มันอาจจะทำให้ดูแบบ
ช่วงนี้ผมก็จะค่อนข้างเสพแฟชั่นใน
โทนน้ำตาล
ก็อาจจะ
อยากลองให้มันเป็น Birkin
ว่าผมอาจจะใส่แบบลายสายฟ้าลงไป เพราะว่ามันอาจจะทำให้ดูแบบเท่ขึ้นแล้วใครที่ชอบในศิลปะอะไรเงี้ย Birkenstock เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แบบมาร่วมด้วยกัน
ช่วงนี้แบบอินกับแบบผ้าถักผ้านิดๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเอามาทำเป็นการเป็นถักให้มันแบบมีที่คาดอะไรที่มันดูแบบว่าน่ารักขึ้นแล้วก็ดูเป็นแบบงานฝีมือมากขึ้น
ช่วงนี้ผมก็จะค่อนข้างเสพแฟชั่นหน่อยๆใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดในมุมมองผมผมอยากจะดีไซน์ให้มันดูมีความแบบ modern หน่อยๆอะไรเงี้ยผมไม่หรูเกินไปแต่
หนูคิดว่ารุ่นที่น่าจะได้ใส่บ่อยคือแอริโซนาค่ะ ก็อาจจะ mix กับแบบพวกเลสอะไรอย่างงี้คิดว่าถ้ามันมาอยู่ด้วยกันกับรุ่นแอริโซนามันต้องน่ารักมาก
อยากออกแบบ Birkin ที่แบบว่ามีความแบบโอทูหน่อยสีแบบโทนน้ำตาลโทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากใช้ที่แบบว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อยากทำเป็นรองเท้าที่แบบว่าสามารถ customize ได้มีขาย accessory ด้วย แล้วก็คงความเป็น Birkin อยู่ก็คือมีความแบบมินิมอลแล้วก็ใส่ง่ายใส่สบาย สามารถ custom พวกเข็มกลัดหรืออะไรเงี้ยมาติดตามรองเท้าได้เลย
จริงๆผมชอบรุ่นบอสตันครับ แต่อยากเติมแบบว่ากิมมิคให้เหมือนผมมาเป็นคนชอบสไตล์ punk rock ครับ รุ่นบอสตันเนี่ยถ้าเกิดเติมหนามเข้าไปมันอาจจะมีความพังความร็อกขึ้นครับ เงินเงินเป็นแบบว่า metallic ถูกใจสายแฟร์มากๆเลยครับ
อยากลองให้มันเป็น Birkin ที่เป็นบูทขึ้นมานิดนึงแบบว่าหุ้มข้อนิดนึงเผื่อเพิ่มความทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเป็นแบบคอลเลคชันที่แบบ summer summer สีสันสดใสสดใสไปเลยอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นความฝันมากเลยครับที่แบบอยากมีรองเท้าครับที่แบบลอยได้ครับแบบเราจะไม่ต้องเดินเราจะเหาะไปเลยครับแบบที่ไวๆครับ
ชอบในสิ่งที่ Birkenstock อะเป็นอยู่แล้ว อย่างที่ใส่อยู่เนี่ย รุ่นมิลานโนเป็น Gold Big Buckle แล้วก็ผสมผสานกับตัวหนัง แต่ถ้าเราจะทำจริงๆอะเราก็คงเลือกทำแบบเรียบๆง่ายๆตามสไตล์ Birkenstock อยู่แล้วค่ะ